อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วครับ มาแล้วครับ เจอ ไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปจับเขียดนะครับ นี่นะครับ เครื่องมือของเรานะครับนี่ นะครับ ประดิษฐ์เองนะครับจากขวดน้ำ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะได้เยอะไหมนะครับสำหรับเขียด ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวแรก มันก็จะออกมากินแมงเม่านะครับ ตามถนนนะครับ ตัวเลยครับไม่รู้จะเอาตัวไหน <coughs> เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเทก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับรอบแรกนะครับ เดี๋ยวมัดเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไปนะครับเดี๋ยวมันจะออก เรียบร้อยครับเดี๋ยวหาต่อนะครับ <laughs> ว้า นี่ก็คือนานัทนะครับนานัทก็มาจับเขียดเหมือนกันนะครับ ต้องเห็ดแบบนี้จังไวนี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนะครับ <coughs> เราจะเก็บเก็บเขียดน้อยนะครับหรือเขียดน้ำเต้านะครับ เพราะว่าไปดูมาแล้วครับเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะ เอาเขียดนี่ออกก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานนานัทนะครับ
ใหญ่หลายใช่ไหม
ฮะ
เพื่อที่เลาะหนังใหญ่ใช่ไหม เปิดหน้า
นี่นะครับ นานัทเปลี่ยนแนวครับวันนี้ มากินของไม่มีเลือด <laughs> ยุคโควิดก็แบบนี้แหละครับ หากินตาม มีตามเกิด หากินฟรีสไตล์ อันนี้บ้านผมเรียกเขียดน้ำเต้านะครับ แต่ที่อื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บ้าน เพื่อนๆนะนะเรียกเขียดอะไรครับ สารบ้านเราก็หากินแบบนี้แหละครับ ตามฤดูกาลครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แมงตับเต่าครับ จึ๊บเรียบร้อยครับ มีปูด้วยนะครับปูนานะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ผลงานนะครับนี่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะหาไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเนี่ยนะ ครับวันนี้นะครับ โดนแล้วครับ มาแล้วครับเจอแล้วครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ กบครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหาอีกนะครับเผื่อได้เจออีกตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สองตัวเลยครับ อย่างใหญ่เลยครับ หมานแล้วครับวันนี้ นี่นะครับฝีมือ ครับ และนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้นะครับ นะครับได้แมงดานะครับเป็นหนึ่งตัวนะครับ พอดีเลยนะครับ ปนใส่กบนะครับ กบก็ได้ทั้งหมดนะครับห้าตัวนะครับ แล้วก็จะมีเขียดน้ำเต้านะครับ ก็พอสมควรนะครับ มีเขียดจะนานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานนะครับ นะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ